สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สารวิทย์ Channel นะครับ วันนี้อยู่ในป่า แอปเปิล Pink Lady นะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็น Pink Lady พาท่านผู้ชมมาดูตอนะครับ ตอของ Pink Lady สำหรับต้น Pink Lady ก็ยังเป็นดอกอยู่นะครับผมยังเป็นดอกอยู่ แต่ว่าสำหรับต้นตอนะครับ เพราะว่ายอดมันตาย ก็เลย มีตอขึ้นมา อย่างสวยงามเลยครับ แซงต้นพันธุ์นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกนะครับ มีขนๆรสชาติก็เปรี้ยวนะครับ นี่ดกมากครับท่านผู้ชม นี่สำหรับทำตอ สายพันธุ์ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นตอป่านะครับ ส่วนตอพันธุ์ตออะไรก็ ออกแล้วยังบานยังไม่มีลูกเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่จะเป็น Pink Lady ส่วนนี้ก็จะเป็นตอ ที่มีลูกแล้วใหญ่แล้วครับ ลักษณะดูครับผมปลูกพร้อมกันครับ นี่ก็ ลักษณะต้นมันก็ใหญ่แล้ว ต้นตอนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ก็นิดเดียวเองครับผมประมาณ2แขนนะครับ ส่วนนี้ก็ ประมาณเท่า ขานะครับผม เท่าขานะครับ เท่าขาหนีบเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม สวยมาก ต้นใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่ครับลักษณะ ก็จะเป็นขนๆจะเป็นตอป่า ทนแรงมากครับ นี่ ลักษณะก็เปรี้ยว คล้ายๆมะเฟือง เปรี้ยว นี่ดอก จะเป็นพันธุ์พิงเลดี้ ดอกกำลังบาน ส่วนนี้ก็ดอกบานแล้ว นี่ต้นตอครับสวยงามเขียวเลยครับ ลูกก็ดก ทุกตาดอกมีลูกหมดนะครับต้นตอ ต้นพันธุ์สำหรับทำตอ นี่ก็จะเป็นตอป่า มีลูกแล้ว ใหญ่กว่าต้นพันธุ์นะครับท่านผู้ชม ใหญ่กว่าหลายๆต้นนะครับ ต้นใหญ่มาก โอเคเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเดินชมครับ มีลูกก็จะเป็นก๊อกสองลูกพิงเลดี้ แล้วก็ยอดมันตายนะครับ จะเป็น ด้วงเจาะ ต้นมันตายนะครับยอดมันก็เลยหักมัน ก็เลยเสียไปเลยตายไปเลย แต่ว่าลูกก็ยังเต็มต้นอยู่ครับท่านผู้ชม ไปพาเดินชมสวนนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์พิงค์เลดี้ ทั้งสวนนะครับ ก็มีปลูกแซมบ้าง ปลูกแซมสายพันธุ์อื่น เพราะว่า ใน การที่จะให้แอปเปิลติดลูกก็ต้อง มีหลายๆสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ผึ้งผสมเกสร ให้มันจับลูกได้แน่นนะครับ ไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นตอ เหมือนกันนะครับ ตออะไรก็จำไม่ได้ครับ ไม่รู้ ไม่มี ความรู้ทางด้านนี้ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรากนะครับนี่ รากลอยครับ แอปเปิลพันธุ์นี้ ปีนี้เนี่ยถ้ามันลูกมันสุกแล้วผมก็จะทำการเก็บ เมล็ดนะครับ เมล็ดพันธุ์ไว้ นี่ก็เขาบอกว่า M106 ไม่น่าจะใช่นะครับ M106 มาริมอตัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ท่านผู้ชมท่านไหน ทราบก็ บอกหน่อยนะครับ ใบลักษณะนี้ ในทางใบก็มีลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค พาเดินชม นี่ก็จะเป็น พิงค์เลดี้ ดอกมารายงานตัวแล้ว ปีนี้ไม่แต่งกิ่งครับ เพราะว่าเราเปิดแสงแล้ว ไม่มีอะไรจะแต่งแล้ว ก็เก็บลูกอย่างเดียวครับ ก็ไม่รกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะติดลูกไหม เพราะว่าปีที่แล้วครับ ดอกดกมาก เยอะมากครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ติดลูก ติดนิดเดียวเอง ติดบางแถวครับ บางแถวก็ไม่ติด บางแถวก็ติด แล้วก็ดอกมันเยอะมากครับท่านผู้ชม แล้วก็มันร่วงทิ้งหมด มันโดนพายุ โดนลูกเห็บมันก็เลยร่วงนะครับ มันโดนลูกเห็บ โดนฝน โดนพายุครับ ก็เลยร่วง เสียดายครับ ปีที่แล้วดกมาก ปีนี้ก็ดกเหมือนกัน ไม่แพ้ปีที่แล้ว แต่ว่าก็มาลุ้นกันครับ ว่ามันจะจับลูกไหม ติดลูกไหม จะได้ผลเยอะไหม มันปีที่แล้วไหม ดีไซน์พันธุ์พิงค์เลดี้ครับ มันก็จะมีลูกออกมานะครับ เยอะครับผม มีหลายๆรุ่นนะครับ มี3รุ่น ปลูกดีๆก็จะได้กินลูกทั้งปีนะครับ อันนี้ ก็ไม่ได้น้ำลายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมีให้ดู นี่ก๊อก3นะครับ แต่ว่ามันสูงไม่ได้เก็บ มันสูงมากครับ ด้านบนก็มี ด้านหน้าก็มีครับ อันนี้จะเป็นลูกก๊อกที่3รุ่นที่3นะครับ เต็มต้น มีลูกตลอดปีครับ แต่ว่าใช้เวลานานกว่าจะได้เก็บเกี่ยว ก็ หมด ปุ๋ยแล้วก็หมดน้ำเยอะครับ แต่ว่าก็ ถ้าใครกล้า เสี่ยงก็แนะนำครับผมพันธุ์นี้ก็ดีได้กินลูกทั้งปี แต่ว่าระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็นาน แต่มันก็ทยอยออกลูกออกลูกนะครับ เหมือนกับทวายเลยครับท่านผู้ชม พันธุ์พิงค์เลดี้นี่ มาดูนะครับ อันนี้โดนลูกเห็บนะครับไหม้หมดเลย ลูกไหม้นะครับ จุกยังเขียวๆอยู่เลย นี่ไม่ได้โกหกนะครับ อยู่ในสถานการณ์จริงครับ ไม่น้ำลายนะครับผม ติดลูกทั้งปีนะครับ นี่เป็นรุ่นที่ใส่สีแล้วมั้ง ดอกนี้ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่3เพราะว่าหนุ่มหยกมาเก็บ เอาไปกินแล้ว กินกับน้ำพริกละหลายรอบแล้ว สูงมากครับผม 4-5 เมตรนะครับ ถ้ามันต่ำอยู่ด้านล่างหนุ่มหยกเก็บกินหมดแล้วครับ นี่ก็ เพียบ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ร่วงหมดแล้วครับ นกก็มาจิกกิน อีกาก็มาจิกกินนะครับ นกเยอะครับแถวนี้บ้านนี้ โอเคนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ